สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ไทยทุกท่านนะครับ มาพบกันนะครับ ห่างหายหน้าหายตาไปกันหลายวันนะฮะ ก็วันนี้เราก็มาแบ่งปันความรู้นะครับนะ ก็เอามาลงให้ดูกันเนาะ มีหลายหลายท่านก็ลงกันเยอะแยะเนาะ ของผมมีแบบนี้นะก็ลองชมกันนะครับ นี่ เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ เนื้อเงินนะครับ รุ่นแรกๆเนาะนี่นะฮะ แต่ท่านอาจจะ เคยดูแล้วหรือยังไม่เคยหรือบางท่านมีนะฮะก็ ดีใจด้วยครับท่านที่มีนะฮะ วันนี้เรามาแชร์ความรู้กันนะพี่เนาะอย่าว่าอย่าอย่าลามากันอย่ามูลี่กันแล้วเราก็แบ่งกันชมครับพี่ นี่นะฮะผมก็มาให้ดูครับนี่ฮะ นี่ฮะ เหรียญเจ้าสัวนะฮะนี่จะเป็นอย่างนี้ เนื้อจะออกทรายๆนะนี่ ย่นๆนะฮะสภาพถือว่าสวยฮะ อันนี้อันนี้คืออันนี้เป็นพิมพ์พิเศษนะพี่นะเป็นพิมพ์พิเศษนะครับเป็นพิมพ์พิเศษนะครับ เห็นแบบนี้นะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินสวยมากนะฮะ ก็สวยดีฮะ นะมุมมองของแต่ละคนก็ไม่ว่ากันนะพี่เนาะ ใครต่างจิตต่างใจพี่นะใคร เข้ามาดูฝากก็ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ถ้าไม่ถูกใจก็กด <laughs> ไม่ต้องดูก็ได้นะพี่เนาะ ครับเราก็มาแบ่งเฉลี่ยความรู้กันนะครับแบ่งความรู้กันนะนี่ เป็นเนื้อเงินที่ผมว่าสวยนะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะแต่พิเศษก็คือว่า เห็นไหมมีแต่ไม่รู้ใครจะเล่นพิมพ์ไหนตำหนิแบบไหนจะเล่นแบบไหนตาม ที่ก็เล่นหากันนะครับเราก็ มีแบบนี้ให้ดูแบบนี้นะฮะนี่เนื้อเงินนะ นี่ครับ นี่ฮะ ดูความเก่าดูเนื้อดูเงินกันโอเคนะพี่ อันนี้พิเศษก็คือว่าพิเศษตัวนี้คือจะเป็นสองเหรียญเนื้อเงินประกบกันสมัยก่อนนะนี่เขาทำไว้ นี่เห็นไหมเห็นไหมครับเห็นค่าไหมฮะอันนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นค่าไหมครับนี่สองเหรียญประกบกันนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ผมก็เคยใช้ไว้อยู่ เห็นไหมเนี่ยเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงบุญวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่ครับ เป็นสองเหรียญประกบกันนะครับนี่ นี่นะฮะ นี่ นี่ฮะ เดิมๆครับสภาพนะนี่อันนี้พลิกมาอีกหน้าหนึ่งครับ นี่ฮะพลิกมาอีกหน้าครับ นี่ฮะ อีกหน้าหนึ่งอีกหน้านี้มีจุดตรงนี้ หล่อผุนพวกนี้แต่ละครั้งจะจะไม่ค่อยเหมือนกันนะพี่เนาะ จะเหมือนกันทุกทุกอย่างก็ไปไม่ได้พี่บางครั้งก็มีอาจจะมีคลาดเคลื่อนกันบ้างนะจะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ไม่ไม่ได้นะพี่นะ ครับการหล่อโบราณนะพี่นะใช่ไหม ลูกอาจจะกลมบ้าง กลมๆมีรอยจุดๆบ้างเล็กๆน้อยๆนะพี่นะ เห็นไหม ก็จะมีกลมๆบ้างอะไรบ้างนะ เป็นเม็ดๆเม็ดๆหล่อโบราณนะพี่ก็อย่างว่าหล่อโบราณก็ต้องมี อาจจะตกค้างบ้างสมัยก่อนนะในยุคนั้นนะพี่เนาะ นะครับก็ใครเข้าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นี่ฮะ สองเหรียญประกบนะครับพี่เห็นไหม คลาสสิกอะพี่นะ อันนี้ไม่รู้นะฮะว่าใครมุมมองแต่ละท่านเนาะไม่ได้ว่านะพี่นะ นะครับ อืม นะฮะ นี่ฮะ เป็นไม่เล็กๆๆสมัยก่อนเนื้อเงินนะครับพี่ สองเหรียญประกบนะไม่ใช่สองหน้านะพี่นะ นี่ดูห่วงนี่ฮะดูห่วงนี่ ดูนะมันแห้ง นะฮะแต่ละช่างฝีมือแต่ละ นะ อันนี้มุมมองนะครับ มุมมองแต่ละคนนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ เอาละฮะโอเคนะครับพี่เล็กน้อยครับก็ขอให้ ช่วงสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้ขอทุกท่านรวยๆปังๆนะครับขอให้มีความสุขครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ รวยๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ